สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ แป๊บเดียวเนาะ ครึ่งเดือนแล้วค่ะ เร็วจริง วันนี้พอดีได้คุยกับเพื่อนแล้วก็เพื่อนก็แบบ เห็นว่าสังคมทุกวันนี้ เขาบอกว่า เป็นอยู่ยาก จริงไหม ลองฟังกันนะคะ แล้วเขาก็ให้แบบเหมือนเขียนมายาวเลยค่ะนะคะ โลกสวยเกินไปอยู่ยากในสังคมที่เงินสำคัญกว่ามิตรภาพ คนจริงใจกลายเป็นคนโง่ คนฉวยโอกาสกลายเป็นคนฉลาด เป็นคนดีอ่ะดีแล้ว แต่ต้อง เป็นคนดีที่ชัดเจน กล้าพูดในสิ่งที่ควรพูด กล้าปกป้องตัวเองเวลาโดนเอาเปรียบ กล้าปฏิเสธถ้ารู้ว่าไม่แฟร์ เลือกดีกับคนที่ควรดี ทุกอย่างต้องมีขอบเขตบนความสบายใจด้วยนะ <laughs> ให้ใจกับคนที่จริงใจกับเราก็พอ ไม่ต้องโลกสวย ไม่ต้องกลัวไม่มีใครคบ ถ้าหาความจริงใจจากใครไม่ได้ ไม่ต้องคบใครสบายใจสุด ที่สำคัญคือมองคนให้ขาด แล้วตัดคนให้เป็นจบค่ะ อ่า ใครมีความเห็นยังไงบ้าง ลองมาฟังความเห็นของคุณสุพิชาดูนะคะ โลกสวยเกินไปอยู่ยากในสังคมที่เงินสำคัญกว่ามิตรภาพ ก่อนอื่นก็อยากจะให้รู้ก่อนอะคำว่ามิตรภาพคืออะไร คะ มิตรเนี่ยค่ะคือความเป็นมิตรเป็นเพื่อนหวังดีเป็นขณะจิตที่ดีค่ะแค่นี้เอง ขณะจิตใดที่ดีขณะนั้นน่ะเป็นมิตร ก็แปลว่าจิตใครจิตมันใช่ไหมคะ ภาพมาจากคำว่าภาวะ คือความเป็น นะคะมิตรภาพก็คือสภาพที่ขณะนั้นนะที่เป็นมิตรไงเป็นขณะจิตที่ดีนะคะเป็นสภาพที่ดีเกิดแค่นั้นนะคะนะคะ คนจริงใจ กลายเป็นคนโง่ ถ้าคนจริงใจแล้วโง่เพราะว่าซื่อบื้อก็มีใช่ไหมคะอันนั้นเราก็ต้องยอมรับ แต่ถ้าจริงใจ แล้วมีความเข้าใจถูก จะเรียกว่าโง่ไหม ถ้าเข้าใจถูกว่าดีเป็นดีชั่วเป็นชั่วแล้วก็รู้ว่าสิ่งใดควรทำสิ่งใดไม่ควรทำ นะคะ ก็ไม่โง่นะคะ คนฉวยโอกาสกลายเป็นคนฉลาดจริงหรอคนที่ฉวยโอกาสก็หมายถึง แต่แต่บางทีถ้าคำว่าฉวยโอกาสเนี่ยอย่างแบบบางคนเนี่ยก็ใช้วิกฤตเป็นโอกาสอันนั้นไม่ทราบว่าจะใช้คำว่าฉวยโอกาสได้ไหมนะคะคือแบบใครก็ตามทุกคนก็มีโอกาสไง แต่ว่า บางคนก็มีโอกาสแล้วก็ทำดีก็ก็ดีใช่ไหม ก็ก็ฉลาดก็อยู่แล้วอะถ้าทำความดีก็ฉลาดเอางี้ก็แล้วกันถ้าทำไม่ดีก็คือโง่จริงๆค่ะนะคะหมายถึงอย่างนั้นนะคะ เป็นคนดีอะดีแล้วแต่ต้องเป็นคนที่ชัดเจน ไม่ทราบว่าชัดเจนอะไรและชัดเจนแค่ไหน แต่ว่าสำหรับสุพิชานะคะคิดว่าเป็นคนดีอะดีแล้ว ขอถามจริงๆเหอะมีใครคิดว่าตัวเองเป็นคนชั่วไหม ไม่มีหรอกค่ะทุกคนก็คิดว่าตัวเองเป็นคนดีทั้งนั้นแหละนะคะดีในแบบของตัวเองแค่นั้นจริงๆค่ะนะคะ แล้วก็ชัดเจนเขาก็ชัดเจนกันทั้งนั้นน่ะนะคะแล้วจะเอาอะไรเป็นหลักล่ะ ถ้าไม่ได้ฟังธรรมะจะรู้หรอว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีก็ ต่างคนก็คิดเอาเอง นะคะ กล้าพูดในสิ่งที่ควรพูด อะไรที่เป็นประโยชน์อะนะคะแล้วก็รักตัวเองก็จะทำตามกำลัง ของความต้องการค่ะนะคะความกล้ามาจากถ้าต้องการมากน้อยแค่ไหน นะคะ กล้าปกป้องตัวเองเวลาโดนเอาเปรียบ เวลาใครมาเอาเปรียบก็ต้องแบบปกป้องตัวเองคิดว่าปกป้องไหวเหรอได้เหรอมันก็ไม่ได้จริงๆค่ะ นะคะกล้าปฏิเสธถ้ารู้ว่าไม่แฟร์ หลายอย่างค่ะ ในปัจจุบันนี้ก็ได้มีอะไรแฟร์มีอะไรไม่แฟร์ แล้วทำไมบางคนได้บางคนไม่ได้ นะคะจะปฏิเสธอะคะก็ไม่ต้องอยู่เลยยิ่งยากใหญ่ไหมเนี่ยนะคะ ก็ รู้ดีกว่าไหมจะได้ รู้ว่าอะไรที่ควรแล้วก็ไม่ต้องมาซีเรียสกุ้มใจด้วยนะคะ เลือกดีกับคนที่ควรดี คิดดูดิทำความดียังจะเลือกอีก นะคะคิดง่ายๆเลยทำความดีก็คือดีไง ไม่ว่าจะดีกับใครอะค่ะ ก็ดีหมดอะเขาจะชั่วจะเลวยังไงก็ไม่ได้เกี่ยวเนี่ยเขาชั่วก็เป็นความไม่ดีของเขานะคะไม่ใช่เรานะคะแต่เราก็จะไม่ได้ยินดีกับความชั่ว นะคะแล้วอย่าคิดว่าเลือกได้ค่ะนะคะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยที่ใครจะเลือกอะไรได้ แต่ว่าเป็นคนดีก็คือทำดี ทำดีก็คือขณะจิตที่ดีได้ทุกขณะค่ะกับใครก็ได้ใครจะเลวใครจะไม่ดีก็เรื่องของเขาแต่เราดีอ่ะ ก็จิตใจดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วค่ะสบายใจ ลองไม่ดีดิหงุดหงิดไหมแล้วหงุดหงิดคือใครก็คือจิตเราไม่ใช่หรอคะนะคะ ทุกอย่างต้องมีขอบเขต แน่นอนทุกคนมีขอบเขตชีวิตอยู่แล้วนะคะตามอุปนิสัยตามกำลัง ตามเหตุปัจจัยที่เจอแหละนะคะ แล้วก็จะตัดสินใจที่จะทำอะไรก็ตามเนี่ย ก็ตามที่ตัวเองรู้แล้วก็คิดว่าดี นะคะ นั่นแหละคือขอบเขตของ ความรู้ รู้แค่ไหนก็มีขอบเขตได้แค่นั้นนะคะ ในนี้นะคะเขาเขียนว่าบนความสบายใจด้วยนะคะ สบายใจแป๊บเดียวเอาไหม แล้วเดี๋ยวพอแบบ ผ่านมาแล้วแหมไม่น่าเลยนะคะ ก็ต้อง คิดให้ดีนะคะ ฟังธรรมะด้วยดีไหมนะคะ ให้ใจกับคนที่จริงใจกับเราก็พอ เลือกอีกแล้วก็คือเลือกนะคะ ถ้าเราดีกับทุกคนไม่ต้องเลือกส สบายใจแล้วค่ะนะคะ ไม่ต้องโลกสวย ดูดิไม่ต้องโลกสวยคือให้มองอะไรก็มีแต่ลบมีแต่ไม่ดีอย่างนั้นเหรอคะ ก็แปลว่าขณะจิตนั้นเราไม่ดีค่ะนะคะ ไม่ต้องกลัวไม่มีใครคบ กลัวไม่ต้องกลัวไม่มีใครคบ น่าจะคิดว่ากำลังคบกับใครดีไหม นะคะ จริงๆแล้วว่าการคำว่าคบนะคะเออเอาคบคำหนึ่ง คบเนี่ยคือการไปมาหาสู่ เวลาที่เรา แล้วจริงๆไม่มีใครค่ะที่จะอยู่คนเดียวในโลกนี้ได้ มันจะต้องมีการพึ่งพาอาศัยกันและกันนะคะ และทุกคนก็ต้องไปมาหาสู่กันอยู่แล้ว นะคะ แต่ว่าเรา ก็เห็นว่าสิ่งไหนดีอ่ะเป็นประโยชน์อ่ะเราก็ทำไมคะ ก็เลียนแบบหรือทำตามหรือมีการติดต่อหรือดีลงานกันต่อโยงไปได้ต่อเนื่อง หรือไม่ดีบางทีถ้ามันเกี่ยวกับงานบางทียังต้องทำไมคะ ก็ติดต่อแต่เฉพาะเรื่องนั้นๆไง นะคะ ก็ ไม่ครบเลยมันก็เลือกไม่ได้เลยนะคะ บางทีนิสัยไม่ดีอ่ะแต่ว่ามันเป็นงานที่เราต้องติดต่อต้องดิวต้องทำอะค่ะ เราก็ต้องแยกแยะให้ถูก ไม่นั้นก็ นั่นก็ทำไมคะ อยู่ยาก ใหญ่เลย นะคะ แล้วเขาก็บอกว่าที่สำคัญคือ มองคนให้ขาด โถย รู้หน้าไม่รู้ใจค่ะ แล้ววันนี้เป็นอย่างนี้ พรุ่งนี้จะเป็นยังไง เอาไม่ต้องแค่วันนี้หรอก ขณะนี้เป็นอย่างนี้ ขณะต่อไปจะเป็นยังไง เนาะ ตัวเองก็ได้ อ่า ไม่ต้องไปคนอื่นเลยนะคะ เราจะไปตัดคนโน้นตัดคนนี้ ก็คือตัดความไม่รู้ดีไหมว่าอะไรแบบไม่ดีเนี่ย เอ้ย ต้องรู้นะ นะคะ ตัดความไม่รู้ว่าไม่มีเราดีกว่าไหม นะคะ ก็มีแต่ดีกับชั่วไง นะคะ แล้ว ถ้าชั่วก็อยู่ยาก ดีก็อยู่ง่าย จริงแล้วก็ยากเหมือนกันนะคะ เพราะว่าชั่วอยู่ยากเขาบอก เอาตอนนี้ก็มีแต่คนชั่วไงอยู่สบาย ไม่จริงเลยค่ะ เพราะไม่รู้นะคะ ขณะที่ชั่วคือขณะจิตที่ ติดข้อง อยากนู่นนี่นั่นมากๆอะไรเงี้ยไม่ต้องมากก็ได้น้อยก็ติดข้องแล้วนะคะนะคะขณะที่ติดข้องขณะที่ต้องการอะไรอย่างเงี้ยนะคะขณะนั้นน่ะไม่ดีชั่วคือไม่ดีนะไม่ใช่ต้องแบบโหเลวมากทำความเดือดร้อนเยอะอะไรเงี้ยไม่ใช่ค่ะแค่ขณะจิตที่เดือดร้อนน่ะนะคะอยากมากต้องเดือดร้อนขวนขวายหา นะคะ ถ้ารู้จักพอมีอะไรก็ทำให้ดีที่สุดก็น่าจะอยู่ง่ายนะคะแล้วก็ มี ความติดข้อง ความโกรธไม่ดี เนี่ยค่ะนะคะชั่วก็คือโกรธไงเวลาโกรธใครเนี่ยชั่วไหม อย่าคิดว่าไม่ชั่วนะคะตอนขณะที่ไม่พอใจสิ่งใดก็ตาม ขณะนั้นนะไม่ดีค่ะเป็นบาปเป็นขณะจิตที่เดือดร้อนเศร้าหมองแต่บางคนเนี่ยไม่รู้บางคนบอกว่าต้องโกรธด้วย ดูดิ ทั้งที่แบบคนที่ คุณกำลังโกรธอ่ะเขาอาจจะมีความสุขก็ได้นะคะแต่คนที่ขณะนั้นที่โกรธอ่ะ เดือดร้อนแล้วค่ะนะคะเดือดร้อนใจ นะคะและสาเหตุของความโกรธก็คือ เพราะว่าไม่พอใจไงก็เลยโกรธนะคะได้ในสิ่งที่ไม่ต้องการหรือต้องการสิ่งใดแล้วไม่ได้สิ่งนั้นก็ไม่พอใจค่ะ นะคะ แล้วทั้งหมดนี้ก็มาจากความไม่รู้ค่ะ ไม่รู้ ว่าชั่วเป็นยังไง ดีเป็นยังไง ก็เลยทำตามที่ตัวเองรู้เองพอใจอย่างไรก็จะทำอย่างนั้นค่ะนะคะก็ ลองคิดดูว่าจริงไหม นะคะ โลกสวยเปล่า นะคะโลกสวยได้ด้วยความรู้ถูกค่ะ นะคะถ้ารู้ถูกก็โลกสวยแน่ สู้ๆนะคะ ฟังธรรมะกันด้วย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ